โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุกก็จะพามาดูนะคะเจ้าปูนะคะ ปูยักษ์นะคะ ที่เขาเรียกว่าปูอลาสก้านะคะ อ่าฮะ ก็มันจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่เท่ากับฝ่ามือของมุกนี่หนึ่งฝ่ามือนะคะสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ฝ่ามือนะคะ ตอนนี้เราก็มีอยู่สองกล่องนะคะ แล้วก็ตอนนี้มุกกำลังจะหาเชฟทำให้อยู่นะคะ แล้วก็เราต้องการซื้อนะคะ นะคะ ใหญ่มากนะคะ <laughs> แล้วเราก็ต้องหาเชฟเพื่อที่จะทำอาหารตัวนี้นะคะ อือหือแล้วก็มันใหญ่มากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากกินนะคะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่สี่ตัวนะคะ น่าจะมาจาก阿拉斯ก้านะคะ เพราะว่าเขาติดกับ น่าจะเป็นปู阿拉斯ก้านะคะ ไม่น่าจะมาจากฮอกไกโดนะคะ เพราะว่าที่รัสเซียไครเมียนี่เขาติดกับ阿拉斯ก้านะคะอ่าฮะก็เดี๋ยวมุกกำลังปรึกษาที่เพื่อที่จะซื้ออยู่นะคะตรงนี้ <laughs> คือเราก็ซื้อได้นะคะ แต่เราก็ต้องหาคนทำนะคะ ว่ามันยังไงนะคะโอเคก็เดี๋ยวหาเชฟก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะซื้อนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ เป็นก้ามปูนะคะก้ามปูยักษ์นะคะ big นะคะ big size นะคะ big size นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะก็ยังไงก็กดไลค์กด subscribe ติดตามกดแชร์ได้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year.